สวัสดีครับ อยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับ ในคลิปนี้อันจากโชว์รูมรถยนต์มือสองปฏิพัทธ์ออโต้นะครับ ก็เราจะมาอัปเดตตัวรถเข้าใหม่ภายในเดือน 9 กันครับ แต่ก่อนอื่นนะฮะขอบอกโปรโมชั่นก่อน ถ้าเกิดดูคลิปนี้อันมา และอันจะให้เงินสดกับบ้านอีก 9,000 อันจะให้จองตัวรถแค่ 100 บาทนะครับ เพราะฉะนั้นตัวโปรโมชั่นตรงนี้ และออกรถในเดือนนี้โคตรคุ้มโคตรดี และทุกอาชีพมีรถใช้งานเป็นของตัวเองแน่นอนนะครับ 3 เดือนสุดท้ายก่อนส่งสิ้นปีนี้ ต้องมีรถใช้ไว้กลับบ้าน ต้องมีรถใช้ไว้เดินทาง การคมนาคมที่สะดวกสบายสำหรับตัวเราเองและคนในครอบครัวนะฮะฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะครับ ขอแนะนำรถเข้าใหม่ครับ เป็นตัวคันนี้ TOYOTA FORTUNER 2.4V ปี 2020 อ่ะ หลายคนอาจจะบอกว่า เฮ้ยอัน ปี 20 ทำไมเป็นตัวโฉมนี้ ถูกต้องครับ เพราะว่าตัวนี้มันจะเป็นตัว All New Fortuner นะฮะ เราเนี่ยเข้าใจความหมายของมันอยู่แล้ว ว่าถ้าเกิดอย่างตัวใหม่ๆ หรือว่าปัจจุบันตอนนี้เขาก็จะเรียกว่าเป็น Leader หรือว่า Legender ถูกต้องใช่ไหมครับ แต่สำหรับตอนนี้เนี่ยเรายังไม่ได้มีตัวรถเข้ามาแนะนำให้กับท่านได้ดูกัน แต่ตอนนี้ก็จะมีเป็นเจ้าคันนี้ฮะ All New Fortuner 2.4V ปี 2020 สีขาวมุกเดิมจากโรงงาน ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมจมน้ำและตัดต่อผิดกฎหมาย ถ้าเกิดซื้อไปแล้วพบเจอเรายินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวน ถ้าเกิดฟังกันมาถึงตอนนี้อันเน้นย้ำนะครับ ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งนะฮะ ด้านหน้าก็ไม่มีอะไรมากตัวท็อปนะครับ เพราะว่าพวกนี้ก็คือจะเป็นตัวเชฟหมดแล้ว ตัดหมอกคู่หน้า LED ดิสเบรก4ล้อ เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะครับ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ 2.4 ลิตรนะฮะในรหัส 2GD 2,393 cc 150 แรงม้านะครับ แรงบิดสูงสุด 400 นิวตันเมตร กับเกียร์ออโต้แบบ 6 สปีดนะครับ โครงสร้างเนี่ยบอดี้ตัวด้านหน้าไม่ว่าจะเป็นคานบนคานล่าง แก้มซ้ายแก้มขวาน็อตไม่มีรอยขยับขันไขแกะออกมาทำสี แล้วก็ ตัวเครื่องไม่ได้มีการยุ่งข้องเกี่ยว และก็ไม่ได้มีการแกะเครื่องออกมาแน่นอนนะฮะ ปั๊ม ABS ตัวปั๊มเบรกธรรมดา ทุกอย่างใช้งานได้ตามปกติหมด ของลงของเหลวน้ำมันเครื่องไม่มีขาดนะครับ ทุกอย่างเนี่ยจะมีการ service แล้วก็เปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมด มันไม่ใช่เฉพาะแค่ตัวเครื่องอย่างเดียว แต่มันนับรวมถึงตัวช่วงล่างของตัว Fortuner คันนี้ด้วย เพราะนั้นนะครับ ตัวนี้เราก็จะมีการรับประกันหลังการขายรับประกันเครื่องเกียร์ 6 เดือน 10,000 กิโลและก็ฟรีรถยกช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงให้นานอีก 1 ปีนะครับการ cleaning ไม่ว่าจะเป็นภายนอกภายในตรงนี้เราดำเนินการให้หมดทุกอย่างคือฟรีไม่มีค่าดำเนินการนะครับอันนี้คือจะเป็นตัวด้านหน้าครับคราวนี้พามาดูตัวด้านข้างกันบ้าง Fortuner เนี่ยถ้าเกิด ในความนิยมเนี่ย คือมันเป็น PPV 7 ที่นั่งที่อยู่ในอันดับท็อปของในประเทศไทยถูกต้องไหมฮะ เราเคยสังเกตเห็นในประเทศลาวไหมครับถ้าเกิด Fortuner เนี่ยอยู่ที่ลาวเนี่ยราคาคูณ 2 นะ แพงมากนะครับมันเป็นตัวรถที่แปลกอยู่อย่างก็คือเราจะได้ยินกับ Fortuner เนี่ยบ่อย ไม่ว่าจะเห็นตามในโชว์รูมต่างๆไม่ว่าจะเห็นตามท้องถนนมากมายหรือว่าตามบ้านเรือนมันเป็นตัวรถที่หลายคนให้ความเชื่อมั่นเชื่อถืออันนี้คือเราไม่ได้ คิดเองเออเองแต่เราดูโดยภาพรวมและลักษณะข้อมูลที่เป็นข้อเท็จจริงนะครับตรงนี้เนี่ยสีสวยมากนะฮะขาวมุกเหมือนกันนะครับมันจะเป็นตัวขาวออกเหลืองเหลืองไข่ไก่นิดนึงแต่มันไม่ใช่เป็นตัวขาว super white เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะไล่ดูจุดสีแบ่งออกมาเป็น3 layer นี่คือแพลตฟอร์ม 1และนี่คือตัว 2 และเสาสุดท้ายคือตัวตอนที่ 3 นะฮะแม็กอลลอยเดิมครับขอบ 18 รัดด้วยยาง Bridgestone นะครับตัวนี้ก็จะเป็น H ทับ T นะฮะซีรีส์นี้ก็สำหรับตัวรถ SUV PPV เนี่ยมันใช้งานดีเพราะว่ามันเก็บเสียงแล้วก็การยึดเกาะถนนอะไรพวกนี้ก็จะเป็นแบบนี้อยู่แล้วนะฮะพร้อมเลยนะครับดอกเต็มๆใช้งานกันยาวๆไฟเลี้ยวกระจกมองข้างฟิล์มมันมีการติดให้แล้วตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นรถเข้าใหม่แต่ก่อนที่อันจะเอามาทำคลิปเนี่ยอันจะมีการเอารถไปติดฟิล์ม Fortuner นี่ต้องติดฟิล์มนะครับส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเกิดอย่างคุณลูกค้าเนี่ยมาดูรถที่ร้านเราเนี่ยอย่างบางคันยังไม่ได้ติดมีไหมมีนะฮะอย่างบางคันติดแล้วแต่คุณลูกค้าเลือกมาเป็นตัวเบอร์อื่นถามว่าเปลี่ยนได้ไหมก็เปลี่ยนได้เหมือนกันนะครับและก็จะมีเป็นตัวคิ้วกันศาสตร์แหลกหลังคาและก็บันไดข้างนะฮะปุ่มเปิดนะครับตัว Smart Entry ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ตามปกติถ้าเกิดอย่างแบบเนี้ยคือตัวกุญแจมันจะเป็น Smart Keyless Immobilizer ซึ่งมันจะมีตัวสัญญาณการขโมยเราสามารถเปิดจากตัวกุญแจรีโมทก็ได้นะครับอันให้ดูตัวด้านในนิดนึงครับโอ้ตัวนี้พรมสวยนะเด่นๆเลยเพราะว่าตัวพรมเนี่ยจะเป็นลาย diamond cut ทั้งคันนะครับ อย่างที่อันบอกว่าถ้าเกิดเป็น Change เนี่ยปี 18 ขึ้นมาเนี่ยมันจะเป็นเบาะไฟฟ้าซ้ายขวา นะครับและก็จะเป็นตัวดิสเบรก4ล้อ ส่วนภายในเนี่ยไม่ค่อยได้แตกต่างอะไรกันมาก Eco Mode Power Mode จอ touch screen มี Navigator เชื่อมต่อบลูทูธ แอร์ออโต้นะครับที่เปิดตัวแอร์หลังพวงมาลัย multifunction แต่ 2.4 เนี่ยนะครับมันยังไม่ได้มีการใส่ตัว Cruise Control มาให้ ถ้าเกิดเป็นตัว Cruise Control เนี่ยมันจะไปเริ่มกับตัว 2.8 นะครับแต่ถ้าเกิดถามว่า ควรที่จะมีไหมอันก็ว่ามันก็ควรที่จะมีนะแต่สำหรับตัวรถออโต้เนี่ยมันก็ดูได้2แง่คือมีก็ได้ไม่มีก็ได้ไม่ได้เสียหายอะไรเพราะว่าอย่างตัวรถพวกนี้การขับขี่คือมันไม่ได้ยากนะครับอย่างบางคนเนี่ยอาจจะบอกว่าเฮ้ยรถครอบครัว7ที่นั่งมันสูงถึงขนาดเนี้ยเราเคยขับแต่ตัวรถเก๋งมาแรกๆถูกต้องครับมันอาจจะยังไม่มีการชินกับวิสัยทัศน์ในการมองหรือว่าแป้นเท้าแต่พอสักระยะหนึ่งมันไม่เกินเดือนหรอกครับ 2-3 อาทิตย์เนี่ยมันก็ชินไปกับการขับขี่แล้วแต่ถ้าเกิดอย่างเอาจริงๆหลายคนอาจจะคิดว่าวิสัยทัศน์ในการมองอาจจะลำบากอันนี้คือไม่จริงนะครับเพราะว่าถ้าเกิดอย่างเรานั่งตำแหน่งตอนคนขับเนี่ยพอเวลาเรามองไปจากตัวกระจกบังลมหน้าเนี่ยแล้วก็วิสัยทัศน์ด้านซ้ายด้านขวาตัวเสา A คือมันจะไม่มีการมาบดบังนะฮะสวยมากนะครับสีขาวนะเป็นสี standard เลยแหละ Fortuner เนี่ยถ้าเกิดมีสีไหนก็ควรจะมีสีขาวด้วยนะครับคราวนี้เรามาดูตัวด้านท้ายนิดนึงครับกับ All New เนี่ยสิ่งที่ควรจะมีการตรวจสอบในจุดที่สำคัญนั่นคือด้านท้าย เพราะว่าสำหรับฝาท้ายมันจะเป็นเปิดไฟฟ้าถูกต้องไหมฮะถ้าเกิดอย่าง All New นี่ฝาท้ายจะเป็นแบบเปิดไฟฟ้าเราต้องเช็คฝาท้ายไฟฟ้าให้อย่างละเอียดและก็ดีไม่ใช่ว่าเปิดมาครึ่งๆกลางๆเปิดจากภายในได้ไหม ปิดจากภายนอกได้ไหมเปิดจากกุญแจได้ไหมปิดจากกุญแจได้ไหมพวกนี้คือมันจะเป็นองค์ประกอบที่เราดูผสมรวมๆกับมันไปด้วยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดถามว่าราคารถเนี่ยสูงไหมสูงนะครับและเป็นตัวรถที่ราคาแข็งมากแล้วก็โอ้โหนี่สวยนะมันเด่นเลยนะเป็นสีแดงนะครับมันจะเป็นตัวตีนตุ๊กแกแหละนะครับยึดติดกับตัวผ้ากำมะหยี่ตรงตัวเบาะได้เลยนะฮะเครื่องไม้เครื่องมือมีให้ครบนะครับแอร์3ตอนเย็นเจี๊ยบแอร์ฉ่ำมากแล้วก็พวกฝาท้ายไม่มีการชนมาอยู่แล้ว Fortuner เนี่ยถ้าเกิดเป็น All New เนี่ยฝาท้ายโดนชนตูดมาเนี่ยคือแม่งสังเกตเห็นโคตรง่ายเลย ไม่ว่าจะเป็นการโป๊การทำสีหรือว่าเอาสีแต้มแม่งเห็นง่ายมากนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดไม่มีเหตุผลจำเป็นเนี่ยที่ต้องถอดเนี่ยก็ไม่สมควรที่จะถอดนะฮะแต่ถ้าเกิดถอดมันก็คิดได้อีกหลายแง่นะครับรถคุณโดนชนท้ายมาหรือเปล่าทำไมรถถึงมีการเปลี่ยนฝาท้ายมามันก็จะเกิดความไม่มั่นใจในการซื้อ Fortuner คันนี้นะครับเพราะนั้นอย่างแบบนี้อันสามารถบอกรายละเอียดได้หมดเพราะฉะนั้นอย่างแบบนี้อันสามารถให้ตรวจสอบทุกอย่างได้หมดตรวจสอบทุกจุดได้หมดอันต้องการที่จะขาย Fortuner คันนี้แต่อันก็จะเน้นในเรื่องของความซื่อสัตย์ต่อผู้ที่จะซื้อ Fortuner คันนี้ด้วย เราอาจจะไม่ใช่พี่น้องท้องเดียวกัน หรือว่าอาจจะไม่ใช่เพื่อนที่สนิทกันนะครับ แต่การแนะนำเนี่ยเราเป็นแบบชาวบ้านธรรมดา พูดกันโดยแบบตามตรง ไม่ต้องเป็นทางการภาษาสวยหรูงดงามอะไรแบบนี้เยอะมาก บ้านๆแบบนี้แหละครับ ได้สิ่งที่ได้ความจริงใจ ได้สินค้าที่มีคุณภาพนะฮะอาจจะเป็นส่วนน้อยที่เคยได้ยินกันแต่ลักษณะสไตล์ของอันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับอันพยายามที่จะให้รถที่มันใหญ่หรือว่ารถที่มันเล็กเนี่ยอันอยากจะสื่อความหมายความน่าใช้ สื่อศักยภาพ และก็ในด้านอื่นๆ สื่อมาให้กับพี่ๆได้รับชมกันนะฮะสำหรับในเดือน 9 แบบนี้นะครับ อันก็หวังว่าคุณลูกค้านะครับ หรือว่าพี่ๆทุกคนที่กำลังอยากจะออกรถ7ที่นั่งดูอันมานะ ขอให้ดูอันมา ราคาสำหรับคันนี้นะครับ 1,99,000 บาท 2.4 V ปี 20 ตัวท็อปขับเคลื่อน 2 ล้อเกียร์ออโต้ 1,99,000 บาท ถามว่ายอดจัดไฟแนนซ์ได้เท่าไหร่ ธนาคารหนึ่งยอดจัดไฟแนนซ์ได้สูงสุดอยู่ที่1,200,000 บาท เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดอย่างสมมุติเครดิตดีจัดไฟแนนซ์ได้เกิน อันนี้คือสบายเลย มีเงินกลับบ้านด้วยนะครับ โปรโมชั่นสำหรับภายในเดือน 9 ฟรีเงินสดกลับบ้านอีก 9,000 บาท อันให้จองตัว1,099,000คันนี้100เดียว ให้ฟรีน้ำมันเต็มถัง ขับฟรีอีก 90 วัน จัดส่งให้ฟรีทั่วประเทศ เพราะนั้นไม่ว่าจะอยู่ในจังหวัดไหนก็ตามนะครับ ออกรถกับที่ปฏิพัทธ์ออโต้ได้ ไฟแนนซ์วิ่งไปเซ็นถึงหน้าบ้านฟรี จัดส่งรถฟรีถึงหน้าบ้านเหมือนกันนะฮะ สนใจนะครับ add ไลน์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้ หรือจะเป็นตัวเบอร์โทรศัพท์สายตรง 0891104954 โทรมาได้เลยบอกดูคลิปอันมา จอง100เดียวฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ